สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีพลัง เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam อยู่นะคะ วันนี้เป็นเช้าแห่งการทำงานนะคะ เดี๋ยวแอดมินนกจะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับความเป็นธรรมชาติ ความสวยงามนะคะ ของประเทศ Sweden นะคะ ตอนนี้ประเทศ Sweden กำลังเข้าสู่หมวดหมู่ความสวยงามค่ะ ให้ดูกันเลยค่ะ ดอกไม้สีเหลืองนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ และนี่คือไม้ประดับนะคะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ ไป ชมกับความเป็นธรรมชาติกันเลยค่ะ ประเทศ Sweden ตอนนี้เข้าสู่ หมวดหมู่ที่สวยงาม แอดมินนก กำลังเดินทาง ไปทำงานนะคะ แต่จะให้ทุกท่านเห็นความเป็นธรรมชาติกันเลยค่ะ พันไม้ประดับค่ะ สวยงาม นี่คือ ลานกว้างนะคะ สำหรับให้ พลเมืองของประเทศ Sweden พลเมืองของซันวิเกน พลเมืองของ ที่มีที่อยู่อาศัยอยู่ ที่มีอพาร์ตเมนต์อยู่แถวนี้นะคะ ได้มาพักผ่อนหย่อนใจ เป็นลานกว้างเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ มีดอกไม้สีเหลืองประดับนะคะ สวยงามค่ะ ประเทศ Sweden นะคะ ตอนนี้ประเทศ Sweden เข้าสู่ หน้า Vår นะคะ นั่นก็คือหน้าใบไม้ผลิ พาทุกท่านนะคะ พลัง เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam นะคะ มาเจอ มาชมความ สวยงามความเป็นธรรมชาติ และมาดูความ สะอาดนะคะ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของประเทศ Sweden นะคะ นี่คือพันไม้นะคะ พันไม้ หลากหลายสี สวยงามค่ะ พันไม้สีเขียว สวยงามค่ะ ถนนทางเดินในสวนสาธารณะนะคะ นี่คือสวนสาธารณะของเมืองซันวิเกนค่ะ ก็จะสวยงามเป็นธรรมชาติ ประเทศ Sweden ตอนนี้กำลังเข้าสู่หน้า Vår หน้าใบไม้ผลินะคะ ไม่ว่าจะเดินไปแห่งหนไหนนะคะ ที่ไหนๆ ก็จะเต็มไปด้วยสีเขียวสวยงามค่ะ ตอนนี้เข้าสู่หน้า Vår หน้าใบไม้ผลิเขาจะให้ทุกท่านนะคะ พลัง เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ชมความสวยงามกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี พลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam ค่ะสวัสดีกันอีกครั้งนะคะ เมื่อต้นคลิปแอดมินนกได้ โชว์พลัง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ให้ดูธรรมชาตินะคะของประเทศ Sweden ที่เกี่ยวกับใบไม้ผลินะคะนั่นก็คือช่วงหน้า Vår ตอนนี้ก็เต็มไปด้วยสีเขียวนะคะ สีเขียวแล้วก็ จะเห็นนะคะว่าทุกสถานที่ก็จะสะอาดนะคะสะอาด มันเจริญหูเจริญตาไปหมดเลยนะคะประเทศ Sweden นี่คือ เป็นประเทศที่มีธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยนะคะ พอหน้าใบไม้ผลินี่ก็โอ้โหดอกไม้นี่ก็ ออกดอกเนาะออกดอกส่งกลิ่นหอม คือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ perfect นะคะ ก็ให้ทุกท่านก็ได้ชมกันเลยนะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ